Visa Switzerland สองพันยี่สิบสอง อี พี สี่ การไปยื่นขอวีซ่าสวิสที่ vfs ตึกจามจุรีสแควร์ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy Life สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องการไปยื่นขอวีซ่าสวิสผ่าน vfs ที่ตึกจามจุรีสแควร์ ได้คิวนัดยื่นวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเอ็ด โมง จะไปยื่นขอวีซ่าสี่คน ก็คือป้าปุ๊ ลูกชาย น้องสาว แล้วก็ลูกชายของน้องสาว เรามาที่ตึกจามจุรีสแควร์ ถ้าเกิดนั่ง เอ็ม อาร์ ที ก็ให้มาลงที่สถานีสามย่าน มาถึงก็ขึ้นไปชั้นที่สี่ ไปถึงเวลา สิบโมงครึ่ง ไปก่อนเวลาครึ่งชั่วโมง ไปถึงก็ไปถามเจ้าหน้าที่ว่าเข้าไปเลยได้ไหม นัดไว้ สิบเอ็ด โมง เจ้าหน้าที่บอกว่าเข้าก่อนได้ห้านาที ก็เลยไปเดินเล่นก่อน พอใกล้เวลาก็มารอที่หน้าประตู ก่อนเวลาสักห้านาที เจ้าหน้าที่ก็ประกาศเรียกคิว สิบเอ็ด โมงให้เข้าไปได้ พอเข้าไปก็วางกระเป๋า แล้วก็มือถือให้เขาสแกน แล้วก็เดินไปที่เคาน์เตอร์ เพื่อที่จะไปรับบัตรคิว ในนี้เขาห้ามถ่ายรูปด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็เดินไปนั่งรอที่หน้าเคาน์เตอร์ วันที่ไปนี่คนเยอะมาก รอค่อนข้างนาน ทุกทีเคยไปทำแต่ที่สถานทูตสวิส จะรอคิวไม่ค่อยนานเท่าไหร่นัก พอถึงคิวเราก็เข้าไปพร้อมกันทั้งสี่คน เจ้าหน้าที่ก็จะเช็คเอกสารทีละคน พอตรวจเอกสารครบทุกคน ก็จ่ายเงินค่าวีซ่าคนละ สามพัน บาท ค่า vfs คนละ แปดร้อย บาท รวมเป็นคนละ สามพันแปดร้อย บาท ค่าส่งเล่มพาสปอร์ตแพงมากเล่มละ สองร้อยยี่สิบ บาท ทุกทีเคยไปทำที่สถานทูต ค่าส่งพาสปอร์ตประมาณคนละ ห้าสิบ บาท ก็เลยจะมารับเอง เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้านามสกุลเดียวกันก็มารับแทนกันได้ ถ้านามสกุลเดียวกันก็มารับแทนกันได้โดยไม่ต้องทำหนังสือมอบอำนาจ ค่า เอส เอ็ม เอส ต่างๆก็ไม่เอาค่ะ สามารถเข้าไปดูในเว็บได้ว่าพาสปอร์ตกลับคืนมาหรือยัง การจ่ายเงินก็สามารถจ่ายเป็นบัตรเครดิตได้ไม่มีการชาร์จเลยนะคะ พอเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็ให้ไปสแกนลายนิ้วมือกันใหม่ทุกคน เพราะว่าเคยสแกนลายนิ้วมือไว้นานมากแล้ว เราสามารถเข้าไปตามดูว่าพาสปอร์ตเราได้กลับมาจากสถานทูตหรือยัง ด้วยการเข้าไปที่เว็บของ วี เอฟ เอส Swiss แล้วคลิกที่ติดตามการสมัคร แล้วก็คลิกที่ Track your Visa Application Status Online แล้วก็กรอก Reference Number แล้วก็วันเดือนปีเกิดลงไป ยื่นขอวีซ่าไปวันที่หนึ่งกรกฎาคม พอวันที่แปดกรกฎาคมตอนสิบโมงเช้าเข้าไปดูในเว็บ พาสปอร์ตยังไม่มาที่ วี เอฟ เอส แต่พอบ่ายโมงครึ่งเข้าไปดูอีกทีหนึ่งถึงได้รู้ว่า พาสปอร์ตมาที่ วี เอฟ เอส แล้ว เลยโทรมาถามทาง วี เอฟ เอส เจ้าหน้าที่บอกมารับได้เลยก่อนสี่โมงเย็น ก็เลยรีบไป พอได้พาสปอร์ตมาก็รีบเปิดดูว่าเราจะได้วีซ่าคนละเท่าไหร่ ป้าปุ๊กับน้องสาว ได้วีซ่าสวิสหนึ่งปีเท่าเดิมนะคะ พอดีป้าปุ๊เพิ่งนึกได้ว่าถ้านับจากวันเดินทาง พาสปอร์ตของป้าปุ๊เหลือไม่ถึงสองปี ก็เลยได้วีซ่าสวิสหนึ่งปีเท่ากับของเดิมค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าปีหน้ายังเดินทางได้อีกทริป แล้วทีนี้ค่อยทำพาสปอร์ตสิบปีแล้วก็รอลุ้นใหม่ดีกว่า เดี๋ยวเดือนตุลาคม ถ้าได้ไปเที่ยวสวิส ป้าปูจะมารีวิว เกี่ยวกับการท่องเที่ยวในสวิสให้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ